หมู่บ้านแห่งหนึ่งมี35ครัวเรือนนะคะ จากการสำรวจพบว่า25ครัวเรือนมีรถกระบะ20ครัวเรือนมีรถจักรยานยนต์15ครัวเรือนมีรถกระบะและรถจักรยานยนต์นะคะ เขาบอกว่าสุ่มมา1ครัวเรือน ความน่าจะเป็นที่สุ่มได้ครัวเรือนที่ไม่มีรถกระบะและไม่มีรถจักรยานยนต์เลยนะคะเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้คุ้นๆนะ เหมือนเรื่องเซต นะคะไม่ใช่ เหมือนหรอกใช่เลยเป็นเรื่องเซตนั่นเองแต่ว่าเอาความน่าจะเป็นผนวกเข้าไปนะคะน้องก็ไม่ต้องกลัว นะคะ มีพี่ปั้นอยู่กลัวอะไรนี่ อ่ะเรามาดู วาด2อันก่อนนะคะกลมๆนะคะ2เซตก็คืออันนึงเป็นพี่ปั้นจะให้เป็นรถกระบะนะจ๊ะ กระบะ กับจักรยานยนต์พี่เขียนแค่จักรนะ ขี้เกียจเขียนไม่ใช่อะไร ทั้งหมดอะค่ะมันมีuniverse ทั้งหมด35ครัวเรือนที่เราไปแบบด้อมๆมองๆสำรวจเขามานะคะ35เขาบอก25ครัวเรือนมีรถกระบะ นี่25แล้วก็น้องจาก มี20นะคะ พี่ปั้นอะเตือนน้อง ที่ เรียนไว้ก่อนว่า ที่พี่ปั้นเจอมาคือน้องบางคนอะไม่ได้เขียนเลข25ตามตำแหน่งที่พี่ปั้นเขียนให้นะ น้องบางคนอะเขียนแบบนี้25ตรงนี้ค่ะพี่ปั้น อันนี้ไม่ได้นะ ไอ้ตำแหน่งเนี้ยหมายความว่า มีรถกระบะอย่างเดียวเลย มีรถกระบะอย่างเดียวนะ ถ้าหนูบอกว่าพี่ปั้นหนูเขียน25ตรงเนี้ยได้ไหมอันนี้ก็ไม่ได้ เพราะตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งนี้นะ มันหมายถึงว่าเขามีเลข25ที่มีรถกระบะ และจักรยานยนต์นะ ซึ่งมันจะผิด concept ผิดความหมายที่เขาให้มานะคะอันนี้ต้องระมัดระวังขั้นสูงสุดนะจ๊ะ อ่ะเรากลับมาสู่ โจทย์ที่เขาถาม มาดู ได้ เขาบอกว่าอะไรอ่ะแล้วก็15ครัวเรือนมีรถกระบะและรถจักรยานยนต์นี่เลย15ครัวเรือน นึกว่าจะไม่ให้มาใส่ตรงกลางแบบนี้ อ่ะเราเริ่มคำนวณดูก่อน พี่ปั้นเขียนสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาแล้วนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ปั้นเปลี่ยนสีนะเป็นสีเขียว อันนี้คือสิ่งที่เราจะคำนวณได้ต่อไปนี้นะคะอ่ะมาดู จะเห็นว่าเนี่ยค่ะเซตรถกระบะทั้งหมดมี25คน25คน25คนเนี่ย หายไปแล้ว15เหลือส่วนนี้ เท่าไหร่ เอา25ลบ15นะคะ25ลบ15หนูได้10คนแบบนี้ นะคะ อ่ะกลับมาถึงจักรยานยนต์ก็คือมอไซค์เนี่ยมีมอไซค์ทั้งหมด20คัน มีมอไซค์ทั้งหมด20ครัวเรือน หายไปแล้ว15เพราะฉะนั้นเวิ้งว่างเปล่าตรงนี้หนูจะต้องเหลือแค่5เท่านั้นนะคะ อ่ะเนี่ยเป็นไปตาม สิ่งที่เขากำหนดละเรียบร้อย หนูลองบวกกัน10บวก15บวก5ได้เท่าไหร่10บวก15ได้25บวกอีก5เป็น30นะคะแต่ universe ทั้งหมดเป็น35เพราะฉะนั้นไอ้วงนอกสุดค่ะจะต้องเหลือเป็นเลข5แน่นอน นะคะ ทีนี้เขาถามหาว่าความน่าจะเป็นที่ได้ครัวเรือนที่ ไม่มีรถกระบะและไม่มีรถจักรยานยนต์ ไม่มีรถอะไรเลยอ่ะ คือเท่าไหร่ ก็คือวงนอกสุดนี่ไง เลข5เนี่ย ใช่เลย เพราะฉะนั้นPE นะคะ ก็จะเป็น5ค่ะ ส่วนด้วย NS เขาสำรวจมากี่ครัวเรือนนะด้อมๆมองๆ35ก็ส่วน35แบบนี้ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเป็นเศษ1ส่วน7นะคะ เป็นคำตอบสุดท้าย